ตั้งใจเรียนนะลูก เอมมี่ มิเกล เดี๋ยวตอนเย็นน่ะ พ่อกับแม่มารับค่ะคุณพ่อคุณแม่
ค่ะคุณพ่อคุณแม่
ลืมแนะนำตัวไปเลยค่ะ ฉันชื่อโอลีฟ ส่วนสามีของฉันเขาชื่อออกัสนะคะ มาครับที่รัก เดี๋ยวผมเปิดประตูรถให้ขอบคุณนะคะกัส เขาเป็นคนดีแบบนี้มาตั้งแต่ก่อนแต่งงานแล้วล่ะค่ะ ฉันก็เลยคิดว่าฉันไว้วางใจเขาได้เสมอ กัสคะ ขอโทษนะคะ พอดีมันขึ้นที่หน้าฟีดฉัน ผู้หญิงคนที่คุณไปคอมเมนต์ แล้วก็กดหัวใจบ่อยๆ นี่ใครเหรอคะ หรือว่าจะเป็นเพื่อนสมัยเรียนอ่ะ อ๋อ ใช่จ้ะ เขาเป็นเพื่อนสมัยม.ต้นน่ะ อ๋อ ค่ะ ปกติแล้ว ฉันไว้ใจสามีของฉันมากนะคะ ขนาดมีข่าวลือของเขากับเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง ฉันยังคิดว่านั่นคือเด็กฝึกงานที่บริษัทเลย เอาเถอะ คงไม่มีอะไรหรอกมั้ง จุกจิกเขามากไปอ่ะ คงไม่ดีอีก กัสคะ ข้อความคุณดังต่อเนื่องเลยนะคะ จะไม่ตื่นมาดูหน่อยเหรอ ไม่นะ นี่กัสเขา ไม่นะครับโอลิฟ ผมไม่อยากกับคุณ ผมจะรอจนกว่าอลิสเขาจะคลอด จากนั้นเราก็รับเด็กคนนั้นมาเลี้ยง เฮ้ย ฉันไม่รู้หรอกนะคะ ว่าคุณไปเมาอีท่าไหน มันถึงได้เกิดเรื่องแบบนี้ได้ แต่ฉันว่าคุณควรรับผิดชอบเธอ แต่ผมอยากอยู่กับคุณ อยากอยู่กับลูก เรื่องลูกน่ะ ฉันจะให้ยายมิเกลไปอยู่กับคุณค่ะ ฉันรู้ว่าแกติดคุณมาก หมายความว่าพวกเราต้องแยกกันเหรอคะคุณแม่
นี่คุณพ่อทำผู้หญิงคนอื่นท้อง งั้นเหรอคะ
หลังจากถกเถียงกันอยู่สักพัก ออกัสเขาก็ยอมตกลงตามเงื่อนไขของฉัน ใช่แล้วค่ะ ผู้หญิงคนนั้นคือผู้หญิงคนเดียวกับที่สามีของฉันไปกดหัวใจให้นั่นแหละ อร่อยจังค่ะคุณแม่ อยากให้คุณพ่อกับมิเกลมาทานด้วยจังเลยค่ะ ตั้งแต่ที่แยกกันไป คุณแม่ก็ยังไม่เคยไปหาพวกเขาบ้างเลยนะคะ คุณแม่ เอมี่ขอโทษนะคะ เอมี่คงเผลอพูดมากไปหน่อย มิเกล พี่คิดถึงจัง มิเกล คุณพ่อด้วย เอมมี่เอ้ย เอมมี่ลูกแม่ หรือว่านี่มันถึงเวลาแล้วที่แม่ควรจะปล่อยวาง แล้วก็ให้อภัยพวกเขา อันที่จริงแม่เองก็คิดถึงน้องเหมือนกันลูก โอ้โอ้ลูก
ขอบคุณค่ะ แล้วก็ขอโทษด้วยนะคะหัวหน้า อันที่จริง หนูไม่อยากให้เป็นแบบนี้เลย หนูรู้ดีค่ะ ว่าหัวหน้ารักคุณโอลิฟมากแค่ไหน
ไม่หรอก ฉันต่างหากที่เป็นคนผิด แต่เรื่องมันผ่านมาแล้วอลิส ทำปัจจุบันให้ดีก็พอ โอลิฟ
คุณแม่ พี่เอมี่
สวัสดีค่ะทุกคน พอดีว่าพายายเอมมี่ผ่านมาแถวนี้ ก็เลยแวะมาเยี่ยม
หนูคิดถึงที่สุดเลยค่ะ ทั้งสองคนเลย
พวกเราก็ด้วยจ้ะลูก <laughs> ดูสิยายหนู เลี้ยงง่ายๆ โตไวๆนะจ๊ะ
ขอบคุณนะคะคุณโอลิฟ
ใช่ ขอบคุณนะที่คุณมา <laughs> ดูสิเนี่ย ฉันทำอะไรอยู่ตั้งนาน ทำให้สองพี่น้องเขาต้องแยกต้องพลากกัน แม่ว่าแล้วเชียว มันก็ไม่ยากเลยกับการที่พวกเราจะกลับมาเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกัน <laughs> นั่นสินะครับ ถึงเราจะเลิกกันไป แต่ความเป็นพ่อเป็นแม่ มันเลิกกันได้ซะที่ไหน เชิญเลยครับ ทุกครัวเรือนที่มีน้องๆหนูๆเชิญมารับหมูกระทะฟรีบ้านละ1ชุดได้เลยนะครับ ไอผมเนี่ยก็ไม่ได้อวดร่ำอวดรวยนะครับ พอดีมีหน่วยราชการเข้าเหมาเอาไว้ให้แจก
แม่ครับ ผมอยากกินหมูกระทะ
แม่กำลังพาไปจ้า อย่าใจร้อนสิจ้านะดน มาครับ เนื้อคู่เราปล่อยวาง ส่วนเนื้อย่าง สงสัยว่าเนื้อคู่เนี่ยจะปล่อยวางไม่ได้ซะแล้ว
พ่อผมไม่ค่อยอยู่บ้าน แทบจะนอนบริษัท และนั่นคือจุดเริ่มต้น
หมูคะ มาที่นี่ได้เฉพาะแค่ตอนที่พ่อตาณดลไม่อยู่เท่านั้นนะคะ เฮ้ย เป็นกิ๊ก มันน่าเศร้า แบบเนี้ยหมูก็คิดถึงแกงหวานแย่สิ แย่แล้วค่ะ เสียงรถเขาสงสัยแวะมาเอาเอกสารโดยที่ไม่บอก นี่ตาณดลหายไปไหนเนี่ย หมูคะ เข้าไปหลบในตู้เสื้อผ้าก่อน
แกงหวาน เมื่อกี้คุณว่าอะไรเสื้อผ้าเสื้อผ้านะ
อ๋อ ไม่มีอะไรค่ะ คุณสัน ฉันยังไม่ได้ซักเสื้อผ้านะคะ
คุณน้า สวัสดีครับ
เจ้าหนูมาเล่นอะไรในนี้
พอดีผมอยากได้ feel map Doors ใน Roblox ในนี้มืดจังเลยนะคะ จริงสิ ผมมีแบงก์กาโม่สีม่วง คุณลุงจะช่วยซื้อด้วยเงินจริงได้ไหมฮะ
เรื่องอะไรฉันต้องเอาเงินจริงไปแลกเงินปลอมแบบนั้นล่ะ
ช่วยไม่ได้แฮะ ในนี้มืด จังเลยนะฮะ
เมื่อกี้เหมือนผมได้ยินเสียงก๊อกแก๊กข้างบน
อ๋อเสียงหมูเอ้ยเสียงหนูนะคะ เออซื้อก็ซื้อเจ้าหนูเลิกส่งเสียงให้พ่อเราเขารู้ได้แล้ว อ่ะนี่ค่ะเอกสารคุณรีบกลับไปที่บริษัทดีกว่านะคะเดี๋ยวงานจะมีปัญหา เฮ้ยเด็กนี่แสบนะถ้าเป็นแบบนี้บ่อยๆกระเป๋าฉันได้แบนแน่ๆ
ดีใจไหมนะดน วันนี้เนี่ยพ่อลางานมาเพื่อลูกเลยนะ
ขอบคุณครับพ่อที่พาผมมากินหมูต่อหน้าหมู
งั้นคุณสันก็ดูลูกพาลูกไปเที่ยวต่อเลยนะคะฉันนึกขึ้นมาได้ว่าฉันลืมล็อกประตูบ้าน
เอ้าแกงหวาน เดี๋ยวผมพาไป
ไม่เป็นไรค่ะ
ผมเองก็นึกขึ้นมาได้ว่าผมกินเยอะไปแล้วอะครับ มวนท้องมากๆเลย ให้เขาห่อกลับบ้านเถอะครับพ่อ
อ่ะโอเคจ้ะลูก
โธ่แกงหวานกว่าจะมาผมอุตส่าห์ปิดร้าน หมูก็มาแล้วนี่คะ แย่แล้วที่เห็นไกลๆนั่นรถพ่อตาณดล โอ้ไม่ผมต้องไปหลบอีกแล้วสินะ ทำไมรีบกลับล่ะคะแล้วลูก
คงอยู่ในห้องน้ำจ้ะลูกบ่นๆว่ากินเยอะแล้วมวนท้อง ว่าแต่แกงหวานไม่สบายหรือเปล่าจ๊ะหน้าซีดจัง
เปล่าค่ะแค่เพลียไปนั่งโซฟาข้างล่างกันดีกว่านะคะ เฮ้ยเจ้าหนูตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
ดีฮะ คุณน้า ในนี้มืดจังเลยนะคะ วันนี้ผมมีแบงก์กาโม่สีเทา
บ้าไปแล้วใครมันจะโง่เอาเงินจริงไปแลกเงินปลอมเยอะขนาดนั้น
ที่คุณน้ายังเอารักจริงมาแลกกับรักปลอมเลยนี่ฮะ
โอ้เธอเจ็บจี๊ด
ถ้าไม่ซื้อก็ ในนี้มืดจังเลยนะคะ
เออซื้อ เฮ้ยไม่ไหวเจ้าเด็กนั่นโดนปล้นทุกปีสินะ แต่ทำยังไงได้ล่ะถ้าไม่มีค่าปิดปากแล้วก็เกิดพ่อเขารู้เข้าเราสู่ขิดแน่ๆ
ไม่ได้นะลูกนะดน ฟิกเกอร์ตัวนั้นมันแพงเกินไป กินข้าวได้ตั้งหลายจาน
แต่ผมมีเงินนะคะพ่อ ผมจะใช้เงินที่ขายแบงก์กาโม่ได้ซื้อ
นี่ลูกไปหลอกขายใครเขาให้ตายเถอะ ไปสารภาพบาปที่โบสถ์กับพ่อเดี๋ยวนี้
ขอบคุณมากเลยครับ บาทหลวง ซิสเตอร์ ที่สั่งเดลิเวอรี่จากร้านผม
เอาล่ะนะดนถึงแล้ว เดี๋ยวขึ้นไปบนโบสถ์สารภาพบาปออกมาให้หมดนะ
ทำไมผมจะต้อง
ไม่มีทำไมทั้งนั้นแหละ ลูกอยากเป็นคนบาปหรือไง
เรื่องมันคือว่าในนี้มืดจังเลยนะคะ
น้อย เสียงเจ้าเด็กนั่นนี่วา มาถึงนี่เชียว จะมาหลอกขายอะไรอีก
ณดล อะไรของลูก
ก็เรื่องที่ผมต้องสารภาพ มันมีอยู่ว่าในนี้มืดจังเลยนะคะ
น้อย เจ้าเด็กแสบ วันนี้เนี่ยจะมาขายอะไรอีก
ก็นะ ช่วยไม่ได้ พ่อครับ คือว่าในนี้มืด
ไม่นะ อย่าพูด โถเอ้ย ต้องส่งซิกแนวแล้วว่าจะเอาเท่าไหร่
ณดลพูดให้มันรู้เรื่องสิลูก สรุปว่าที่พูดออกมานั่นน่ะมันคืออะไร
ก็ในตู้เสื้อผ้าที่บ้านผมเนี่ย มันมืดจังเลยนะคะ เนอะคุณน้า วันนี้ผมมีแบงก์กาโม่สีเทากับสีม่วงอย่างละใบ เฮ้ยในนี้มืดจังเลยนะคะ แหมคุณศักดิ์มาเจ้าชู้ประตูดินอยู่ได้ คุณน่ะ มีครอบครัว มีลูกมีเมียแล้วนะคะ
แหมน้องกุ้งเต้น มีเมียแล้ว แต่พี่ยังไม่มีแฟนนี่จ๊ะ
ดูสิ เจ้าคารม แถมหัวหมออีกด้วย ฉันถึงได้ตกหลุมพราง
<laughs> หลุมพรางแห่งรักจากพี่สมศักดิ์น่ะเหรอจ๊ะ เอาเป็นว่าเรามีนัดเดทกันนะ น้องกุ้งเต้น แล้วก็เตรียมรอของขวัญวันเกิดของตัวเองในวันนั้นได้เลยจ้ะ
นี่พี่เกอร์ดูมะนาวสิ มะนาวเนี่ยเกิดมาสวย คนอะไรสูงยาวเข่าดี สูงกว่าพี่ชายตัวเองซะอีก เฮ้ย คุณแม่ครับยายมะนาวเนี่ย หลงตัวเองสุดๆ คุณแม่ไม่ปรามหน่อยเหรอ
ช่างน้องเถอะเกอร์ ปล่อยให้ถ่ายรูปส่องกระจกไปดีกว่าไปเล่นซน มาสองพี่น้องกลับกันเถอะจ้ะเดี๋ยวพ่อเราเขาก็กลับมาจากที่ทำงานแล้วนะ เอ๊ะคุณศักดิ์คุณซื้อขนมหวานมาให้ลูกอีกแล้วนะคะกินมากๆจะฟันผุแล้วก็เป็นเบาหวานเอา มณีรัตน์ร้านเบเกอรี่แถวที่ทำงานผมเขาลดราคานะจ๊ะแถมเด็กๆก็ชอบด้วยจริงไหม
ใช่ค่ะคุณพ่อ
เอ๊ะร้านไหนล่ะคะเผื่อฉันจะ ที่รักผมขอไปเข้าห้องน้ำก่อนนะจ๊ะปั่นป่วนมากเลยอะ โอเคค่ะช่วงเนี้ยมันหน้าร้อนทานอะไรก็ระวังระวังด้วยนะคะคุณสมศักดิ์ <laughs> ก็แค่เนี้ยเราก็มาแอบคุยแชทกับน้องกุ้งเต้นได้สบายๆเลย เอาล่ะน้องกุ้งเต้นน่าจะโทรมาช่วงนี้ทางสะดวก นั่นไงโทรมาพอดี
คุณศักดิ์คะคุยได้ใช่ไหมแค่จะบอกว่าฝันดีนะคะ
จ้าฝันดี เอ๊ะคุณศักดิ์ใครโทรมาเหรอคะมืดค่ำแล้ว ค่ะคือที่รักเพื่อนที่ทำงานนะจ๊ะ จะชวนไปกินเหล้าที่ไหนกันคะแล้วเพื่อนผู้หญิงหรือว่าผู้ชาย ผู้ชายสิจ๊ะเนี่ยเสียงอย่างกับควาย เฮ้ยเอ็งแค่นี้ก่อนนะเว้ย ผมปฏิเสธไปแล้วมาไปจ้ะไปเข้านอนกันนะที่รัก แปลกๆแฮะแต่ก็โอเคค่ะจับไม่ได้ไล่ไม่ทันก็แล้วไป
พี่เกอร์มาเล่นกับมะนาวเดี๋ยวนี้อย่ามัวแต่เล่นเกม มะนาวจะเป็นเจ้าหญิงพี่เกอร์น่ะเป็นอสูร ฮะแล้วไงใครสนเธอเนี่ยนะเจ้าหญิงยายมะนาวยายน้องสาวหลงตัวเองเอ้ย หน่อยแน่ตาไม่ถึงเลยก็เจ้าหญิงต้องสวยแล้วมะนาวก็สวย
ปิดประตูบ้านโดราเอมอนของเราด้วยค่ะเดี๋ยวยุงจะเข้ามาหามนะ ปิดไม่ได้จ้าเดี๋ยวเกมมันก็ปิดมันเอง
แน่ใจนะคะคุณศักดิ์ว่าจะมาได้
แน่ใจสิจ๊ะน้องกุ้งเต้นเดี๋ยวพี่จะหาวิธีทำให้มันเนียนที่สุด ขืนไม่ได้ไปพี่ก็คงจะหงอยพี่ไม่มีหัวใจไปซะแล้วหัวใจพี่อยู่ที่น้อง
เอ๊ะไม่มีหัวใจงั้นเหรอ นี่คุณพ่อป่วยหรือไงนะ
ไปจ้ะมะนาวเกอร์ไปรอหน้าบ้านดีกว่าพ่อเราน่ะเขาแต่งตัวเร็วจะตาย โทษทีนะจ๊ะทั้งที่วันเนี้ยเรานัดกันเอาไว้ว่าจะไปเที่ยวฟาร์มแท้ๆแต่ผมดันไม่สบายซะได้ พูดอะไรอย่างนั้นคะคุณศักดิ์ถ้าคุณไม่ไหวเนี่ยเดี๋ยวเรายกเลิกแล้วก็ไปโรงพยาบาลกันดีกว่า ไม่ได้หรอกเด็กๆเขาตั้งความหวังกันเอาไว้อย่าให้ผมทำให้หมดสนุกเลยนะ <laughs> เชื่อจริงด้วยแฮะ ก็แค่ใช้ไอเทมนี้ มันก็ทำให้เราตัวร้อนภายในพริบตา อะไรนะลูก มะนาว ได้ยินพ่อเราเขาพูดว่ายังไงนะ
คุณพ่ออาจจะป่วยร้ายแรงก็ได้ค่ะ คุณพ่อบอกว่าคุณพ่อไม่มีหัวใจ หัวใจพี่อยู่ที่น้อง คุณแม่คะ แบบนี้เรากลับไปดูคุณพ่อดีกว่าไหมคะ คุณแม่ครับทำไมถึงได้ทำหน้าแบบนั้นล่ะครับ หรือว่าคุณพ่อจะป่วยหนักจริงๆ
Happy Birthday นะจ๊ะ น้องกุ้งเต้น เป็นยังไงชอบของขวัญหรือเปล่า
โห แหวนทองเชียว ช่วงนี้ทองก็แพงด้วย ชอบสิคะ
แบบเนี้ยน้องกุ้งเต้นต้องเห็นใจพี่ได้แล้วนะจ๊ะ ดูสิ พี่ต้องโม้เมีย โกหกเมีย เพื่อออกมาเจอน้องเนี่ย นั่นสินะคะพ่อคนไม่มีหัวใจ
คุณสมศักดิ์นี่หรือว่าจะเป็น
มณีรัตน์ทำไมถึงได้มาที่นี่ได้ จะให้ฉันตบใครก่อน ระหว่างคุณหรือว่ากิ๊กคุณ
หืม สรุปว่ายายนี่เป็นกิ๊กคุณพ่อเหรอ แล้วกิ๊กนี่มันคืออะไร อร่อยหรือเปล่า ยายบื้อเอ้ย มันจะไปอร่อยเท่านักเก็ตปลาได้ยังไงล่ะ
มณีรัตน์คุณใจเย็นก่อนนะครับ เราเจรจากันได้ ไหนๆคุณก็รู้แล้ว งั้นผมขออนุญาตคุณมีแฟนได้ไหมครับ หืม ว่ายังไงนะคะ ค่ะ คือผมจะต้องเตรียมอะไรเพื่อไปขอขมาคุณบ้าง
ค่ะ คุณสมศักดิ์คะ มันจะจริงใจไปแล้ว
เฮ้ย เตรียมอะไรก็ไม่รู้หรอกครับ แต่ผมว่าเดี๋ยวผมเตรียมจองวัดกับรถปอเต็กตึงเอาไว้ให้พี่ก่อนเลย นั่นปะไร ผมพูดไม่ทันขาดคำ ตอนเนี้ยเกิดสึนามิเข้าให้แล้ว คุณผู้หญิงเองก็ควรถอดใจซะนะครับ
หนอย คุณสมศักดิ์โกหกฉัน แล้วยังมีหน้ามาขออนุญาต สิ่งที่ต้องเตรียมน่ะ ก็คือจองศาลาวัด ใช่จ้ะที่รัก เมื่อกี้ที่พูดไปผมโกหก ที่จริงผมสุดจะรัก แล้วก็เทิดทูนคุณแค่คนเดียว
เอ๋จริงด้วยนะพี่เกอร์พ่อเราน่ะ มีแต่ภรรยา แต่ยังไม่มีแฟน แต่พี่ว่านะ งานเนี้ยมีขิด
ขอบคุณมากนะคะที่ดูคลิปนี้จนมาถึงตรงนี้เลย ถ้าชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ ถ้าใช่ อย่าลืม Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปถัดไปนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย